พวกเรายืนยันว่าการกระทําของพวกเรารไม่ควรที่จะต้องผิดกฎหมายข้อหนึ่งข้อใดเลยไม่ควรที่จะต้องถูกร้องนในเรื่องของการผิดจริยธรรมร้า,ายแรงเพราะเป็นข้อยืนยันที่พวกเราก็คงจะเดินหน้าต่อสําหรับกระบวนการ,นรในการทํางานต่อจากนี้นะครับเบื้องต้นหลังจากมีหนังสือในการชีออ้แจงให้พวกเราเข้าไปรับทราบข้อเก่าวหาแล้วเนี่ยก็จะมีกรอบระยะเวลาประมาณ15วันะซึ่งพวกเราจะขอใช้สิทธิ์ในการขยายกรอบเวลาเนื่องจากช่วงนี้อยู่ในช่วงเตรียมการของการอิปรายไม่ไว้วางใจ ตามมาตราหนึ่งข้อหนึ่งนะครับของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแล้วก็จะขอใชออ้การขยายนะครับกรอบระยะเวลาตรงนี้ไปก่อนซึ่งอย่างไรก็ตามก็จะมีเพื่อนสสของพวกเราบางส่วนนะครับที่จะเข้าไปรับทราบข้อลอาหาของปปชก่อนเบื้องต้นนะครับอย่างน้อยๆก็เพื่อให้พวกเราสามารถที่จะรับทราบในรายละเอียดของข้อลอาหาของปปชร,รวมถึงพยานหลักฐานที่ทางปปชได้รวบรวมเข้ามาได้นะครับประการที่สองนะครับพวกเราก็ไม่มี ความเสียสมาธิใดๆนะครับก็ยังยืนยันว่าคาดีนี้ไม่ได้ส่งผลต่อพวกเราใดๆทั้งสิ้นเรายังคงที่จะยืนยันเดินหน้าทํางานเพื่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนต่อไปหนะับงานในสภานอกเหนือจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วยังมีชุดกฎหมายต่างๆที่พวกเราเตรียมยื่นในการนําเสนอในปีนี้นะครับที่ได้ถแถลงไว้ตั้งแต่ช่วงต้นปีใหม่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพรบรแข่งขันทางการค้าพรบรการศึกษาต่างๆรวมถึงกฎหมายเพื่อแก้ไขปัญหาที่ดินนะครับให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั้งประเทศรวมถึงในเรื่องของงานท้องถิ่นนะครับอย่างเช่นอบจลลาพูล ณที่ตอนนี้เราก็เดินหน้าทํางานอย่างเต็มที่และก็มีสนามเทศบาลนะครับที่จะมีการเลือกตั้งในช่วงพฤษภาคมกลางปีนี้ณนะสุดท้ายยังมีอีกหลายๆประเด็นนะครับที่พวกเราเดินหน้าแก้ไขอยู่ก็ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแก๊งคอร์เซนเตอร์นะครับปัญหาฝุ่น PM สองจุ 5, ปัญหาไฟป่านะบหลากหลายปัญหาต่างๆเหล่านี้ยังจําเป็นที่จะต้องอาศัยกลไกข,ของสภาในการแก้ไขปัญหากับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับดังนั้นสําหรับการถแถลงข่าวเกี่ยวข้องกับ การดาเนินการนะครับของพรคประชาชนที่เกี่ยวข้องกับ44สอสคดีที่ปปชได้ส่งเรื่องมาถึงพวกเราแล้วนั้นก็มีสาระสาคาัญที่วันนี้อยากจะแถลงข่าวบอกพ่อแม่พี่น้องประชาชนเ,เพียงเท่านี้นะว่าพวกเรายืนยันว่าพวกเราไม่ได้ทําผิดอะไรนะแล้วก็ไม่หวั่นไหวนะครับไม่กระทบต่อสมาธินในการทํางานแล้วก็อยากจะขอเปิดโอกาสให้ทางสื่อมวลชนได้ตั้งคาถามครับ <S <S เบื้องต้นเนี่ยเราเทราบมาว่าคดีนี้ไม่ใช่คดีชุดนะต้องเป็นคดีที่ดูตาม การกระทําความผิดนะครับตามที่เขากล่าวหาเรารเป็นรายบุคคล,ลเพราะนั้นเนี่ยในตัวคดีดังกล่าวเราก็เตรียมทีมกฎหมายไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับที่จะแก้ข้อกล่าวหาใดๆก็ตามที่ดูเป็นรายบุคคลนะไม่ยอมที่จะให้ปปชเนี่ยมัดมือนะครับมัดรวมจะทําเป็นคดีชุดเพื่อที่จะเร่งรัดกระบวนการเราอยากให้ใช้มาตรฐานเดียวกันนะกับการดําเนินคดีในปปชหากเราย้อนกลับไปดูเนี่ยหลายๆกรณีที่ผ่านมาเนี่ยฟ้องร้องเป็นรายบุคคลเนี่ยใช้เวลาไต่สวนเนี่ยเป็นปีๆ ก่อนที่ปปชจะยื่นไปที่ศาลฎีกาน,นะครับเราก็ไม่อยากจะให้ปปชมีหลายมาตรฐานนะไม่อยากจะให้คดีนี้ถูกเล่งรัดจนเป็นที่น่าสงสัยนะเพราะนั้นเนี่ยแนวทางในการต่อสู้ก็อยากจะให้ปปชรักษามาตรฐานนะครับในการที่ดําเนินคดีด้วยความยุติธรรมนะแบบเดีวยวกันกับที่คนอื่นๆเคยถูกดำเนินคดีนะครับ,แบบนะรบส่วนเราเองก็เตรียมในเรื่องของทีมกฎหมายในการแก้ข้อกล่าวหาเป็นรายบุคคลไว้แล้วครับ มีการแบ่งไปแล้วแต่ว่ารายละเอียดว่าใครจะเข้าไปบ้างผมขออนุญ,ญาตยังไม่เปิดเผยนะ <S <S นะเพราะว่าอาจจะกระทบต่อการเตรียมการต,ต่อรูปกฎหมายต่อทีมกฎหมายของเราที่เตรียมกระบวนการในส่วนนี้ไว้ครับจำนวนหลายสิบคนอยู่นะครับแต่ว่าเรื่องรายละเอียดว่าเป็นใครบ้างก็ขออนุญ,ญาตไม่เปิดเผยเช่นเดียวกัน สิ่งที่พวกเราทําได้ตอนนี้ก็คือการเดินหน้าทํางานอย่างเต็มที่นะครับแล้วผมก็เชื่อมั่นว่าเพื่อนๆนะครับสมาชิกรวมถึงเพื่อนๆสสคนอื่นๆที่อยู่ในพรรคประชาชนปัจจุบันสามารถทําหน้าที่ของตัวเองได้อย่างเต็มที่ทั้งในและนอกสภานะครับดังนั้นตอนนี้สิ่งที่พวกเราทําอยู่ก็คือการที่ไม่เสียสมาธิต่อการฟ้องร้องคดีทางการเมืองในลักษณะนี้นะครับแล้วก็เดินหน้าทํางานต่อสุดท้ายเนี่ยเสียงของประชาชนก็จะเป็นคนที่สนับสนุนหรือประิดเราต่อไปครับ ไม่น่าส่งผลกระทบใดๆนะครับต่อการอภิปรายไม่ไว้วางใจตอนนี้ก็อย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับว่ายังไงเราจะขอใช้สิทธิในการขยายกรอบเวลาในการเข้าไปรับทราบข้อกล่าวหาส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเรามีภารกิจสําคัญแบบที่จะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่จะเกิดขึ้น,นในช่วงเดือนมีนาคมนี้ครับ เ,ออเรื่องตรงนั้นผมคิดว่าเดี๋ยวเป็นเรื่องในอนาคตที่เราต้องดูก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดเคสกรณีแบบนั้นจริงๆเนี่ยผมก็คิดว่าไม่กระทบต่อการทํางานใดๆแ้ะยังไงก็ตามเนี่ยความเป็นผู้แทนรัษฎรไม่ได้มีแค่งานในสภายอย่างเดียวนะครับเรายังสามารถเดินหน้าทํางานเพื่อประชาชนตรงตําแหน่งแห่งที่ไหนก็ได้ แต่ตอนนี้ถ้าจะตอบล่วงหน้าเนี่ยผมก็คิดว่ายังเร็วไปเพราะว่าเรายังไม่ได้รับทราบรายละเอียดของข้อเกาอา่าหาของปปชหรือรอุทยาลักษณะที่เขามีในการกล่าวมาเราครับก็ขอดูรายละเอียดตรงนั้นก่อนครับ,รบเรื่องประเด็นทางการเมืองนะครับผมก็เชื่อว่าหลายๆคนก็มีการตั้งข้อสงสัยเอาไว้นะครับว่ามีความเกี่ยวข้องอะไรกันไหมกับกรณีที่เกิดขึ้น กับตัวประธานเองนะครับเกี่ยวข้องไหมที่มีการยื่นหนังสือเร็วนี้ในส่วนนี้ผมก็คิดว่าเป็นสิ่งที่แต่ละคนสามารถประเมินได้แต่ว่าเราเองผมเองก็ไม่อยากให้ข่าวไปในเรื่องของการคาดเดานขอดูข้อเท็จจริงก่อนแต่ว่าเป็นอย่างไรครับ ประเด็นเรื่องนี้เป็นประเด็นที่ค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วผมก็เชื่อว่าในฐานาะสสฝ่ายค้านเนี่ยเราไม่สามารถที่จะนิ่งเฉยต่อกรณีนี้ได้นะครับซึ่งวาระที่ประชุมสสวันนี้นะครับเดี๋ยวหลังาแถลงข้าวเสร็จเนี่ยขึ้นไปประชุมสสร่วมกันก็จะมีวาระในการหารือเรื่องนี้อยู่นะครับผมก็เชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆสมาชิกของภาคประชาชนทุกคนนะครับก็จะเห็นด้วยอยู่แล้วนะครับในหลักการเดียวกันว่าเราไม่สามารถนิ่งเฉยในส่วนนี้ได้ส่วนจะ ดําเนินการอย่างไรตามข้อกฎหมายที่มีอยู่ซึ่งมีอยู่หลายๆช่องทางนะครับก็เดี๋ยวรอาหารือในที่ประชุมสอสอเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวน่าจะมีการแถลงข่าวในประเด็นนี้ต่อครับครับก็ตามคลิปที่ออกมานะครับแน่นอนที่สุดผมเชื่อว่าสิ่งที่เห็นชัดอยู่นะก็คือตัวประธานปปชอเองนะที่พูดง่ายๆก็คือรู้ว่ามีการยึดเข้าชื่อ นะครับเพื่อร้องเรียนต่อตัวเขาเนี่ยการที่เข้าไปพบนะครับประธานรัฐสภา,าซึ่งเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในกระบวนการในการร้องเรียนต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เป็นผลประโยชน์ทับซ้อนพูดง่ายคือเข้าไปวิ่งเข้าไปขอความเห็นเพื่อขอเป่าคดีหรือเปล่านะครับซึ่งลักษณะแบบนี้จริงๆก็ไม่ควรเกิดขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยข้อสรุปอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าพวกเราในฐานะพรรคฝ่ายค้านเนี่ยก็คงจะไม่นิ่งเฉยนะครับต่อก,กรณีต่งางๆ ครับถ้าหมดคำถามแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับครับคุณรับเรื่องออรายชื่อนะครับพวกเราก็มีข้อมูลอยู่แต่ว่าผมก็ขอไม่เปิดเผยรายชื่อนะครับส่วนว่าเขาจะไปดําเนินการอย่างไรก็เป็นเอกสิทธิ์ที่เขาจะไปให้ปากคำไป ปฏิบัติตัวเป็นพยานให้กับปปชก็เป็นเอกสิทธิ์ของแต่ละคนครับครับก็ยังไม่ขอให้รายละเอียดดีกว่าครับแล้วเดี๋ยวยังไงขอดูรับทราบข้อาวาจากปปชก่อนนะครับเราเองก็จะได้รู้ถึงหลักฐานต่างๆพยานต่างๆที่พวกเขามีผม ไม่คิดว่าเกี่ยวข้องกับลอยแพรหรือไม่รอยแพนะครับอย่างที่บอกว่าเอกสิทธิ์ในการที่จะเข้าไปให้ปักคาหรือว่าจะกล่าวหาอะไรพวกเราก็อยู่ที่ตัวของพวกเขาเองนะครับสุดท้ายเนี่ยเ,เราก็รู้กันอยู่ว่าคดีนี้ก็เป็นหนึ่งในคดีที่เป็นคดีทางการเมืองนะครับสุดท้ายประชาชนที่กําลังเฝ้ามองอยู่ก็จะตัดสินได้เองนะครับว่าใครที่อยู่ข้างประชาชนมากที่สุดครับ คดีนี้ก็เป็นคดีที่ผมบอกไปตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะครับว่าเราเดําเนินการโดยอาศัยอานาจนิติบัญญัตินะครับการฟ้องร้องพวกเราว่าการผิดจริยธรรมร้ายแรงทั้งที่พวกเราใช้อานาจในการแก้ไขกฎหมายปกติเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นปัญหาที่ใหญ่กว่าอีกเรื่องหนึ่งก็คืออยู่ที่ตัวรฐฐัฐธรรมนูญน,นะครับถึงเป็นที่มาว่าทําไมเราถึงให้ความสําคัญในการผักดันการแก้ไขรัฐธรรมนูนซึ่งก็เป็นที่แน่เสียดาดอีกที่การประชุมสภาที่ผ่านมาก็สภาก็ต้องล่มนะครับการแก้ไขรัฐธรรมนูนก็ไม่เดินหน้าถ้าตราดใดที่ ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการฟ้องร้องกันแก้งกันทางการเมืองเอากลไกจร,ร,ริยธรรมนะมาฟ้องร้องทําให้สอสอทําให้นักการเมืองต้องหลุดออกจากตําแหน่งก็ยังคงอยู่ต่อไปนะครับขอบคุณทุกคนนะครับ